กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทางต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับซ่องบ่าวโตเช่นเคยเด้อพี่น้อง วันนี้พ่อเพิ่นมีโอกาสดีก็เลยพาลูกๆมา ท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง ก็ พ่อเพิ่น
ก็จะไปจอดก็จะไปหาจอดรถ
รถตีนหัวบ่ เป็นอะไร
ที่หัวนี่จะไปหาเปลี่ยนยางรถ
โอ้รถเพิ่นตีนหัวพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แขกคนมาหลายเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยว ประจำปีแถวนี้เขตนี้จะมีคนมาหลายเด้อพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ จุดจุดหนึ่งของประเทศลาวพุ่นล่ะพี่น้อง แขกคนมานี่ เอาเอาลังฟังลาวสบายดีนี่ก็ว่าเนาะบ้าแบบบ่จื้อกันเลยพี่น้องนี่ แขกคนพี่น้อง โอ้แขกคนมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นทางแขกคนเลยพี่น้อง คือเอามาหลายเนาะ
โอ้ยว่าเรื่อยๆต่อเต่าลบลบลบ นวลเธอบอก
นี่จะเป็นแขกคนเลยพี่น้อง ถือว่า หลายพี่น้องเนาะ
ออกมากระดับแหละ อ่าเอาไปเต้นอย่างเขาจะว่าพี่บ้าแล้วมีเพลงก็เต้น เอาปะ นี่เด้
อ่ะพี่น้อง อ่า สถานที่ท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ จุดชมวิว อ่าแขกคนมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มากับพี่สาว มากับพี่สาวบ่าวภาพเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นพามาเที่ยวเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าอยากมาท่องเที่ยวเนาะสถานที่ใน เขต ลาวนี่แหละพี่น้องเขตนี้ เอาบ่าวภาพทักทายสบายดี เอฟ ซี นี่กว่า เอา
สบายดีพี่น้อง
อ่า ในมื้อนี้หากนมาเนาะครั้งแรกเนาะพี่น้องบ่ได้มาดนแหละ ในรอบหลายปีพี่น้องเลย เป็นจุดอยู่นี่นี่จะเป็นจุดทางใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ จุดรถเที่ยวผ่าน อันนี้จะเป็นสองโซนเลยพี่น้องนี่จะเป็นโซนหนึ่งนี่เนาะวางนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาทางโซนพี่พี่น้อง โซนนี้วัยรุ่นจะลายเด้อพี่น้อง <laughs> ถ่ายบ่ได้เนาะเดี๋ยวเขาเปิดเพลงจักหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลย ใจเกินร้อยพี่น้องเงินบ่มีก็มาเนาะพอเพิ่นมา <laughs> เพิ่นพาพวกโดยสารมาแหละพี่น้องพาหลานๆของอามา เพิ่นเติมน้ำมันรถให้เนาะก็ จำเป็นติดรถเพิ่นมาเลยพี่น้องมาถ่ายคลิปเลยเนาะ สถานที่ใหม่ๆ นี่จะเป็นสายน้ำที่ ใหญ่เลยพี่น้องจะเชื่อมต่อกับ เขตของอันนั้นพุ่นแหละพี่น้องแคมของของทะเลพุ่นแหละปะ เพราะว่าอยู่นี่น้ำจะบ่มีบกเลยพี่น้องจะ มีตลอดสายเนาะ มาตัวก็เคยผ่านตลอดแต่ก็บ่เคย หยุดท่องเที่ยวเลยพี่น้องเลยก็เป็นงานของปีเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง อืม โดนมาเถื่อพี่น้องเลย โอ้ เออก็จะเป็นศาลาเด้อพี่น้องจะเป็นหลายๆโซนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแขกคนนี่มาหลาย จำเป็นต้องขยายสาขาเนาะ แต่ว่าคนมาหลายบ่ได้พี่น้องเลย บ่มีวางหนังเนาะ แต่ละคนก็จำเป็น อืมพี่น้องนำเนาะ โอ้สุดสายหูสายตาไปเลยพี่น้อง อืม น้องวัยรุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย อย่างนำหน้า เพื่อเพื่อบ่พามพี่น้องเพื่อเอาของอลังเนาะ ตอนนี้ก็ นั่งถ่าอยู่ในโต๊ะก่อนนะพี่น้องเนาะสั่งอาหารก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็สั่งอาหารกันอยู่พี่น้อง
จังได้ก็สบายดีปีใหม่เบิดสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจักหน่อยจังจะได้พากันไปเที่ยวจักหน่อยแล้วก็จะได้กลับเด้อพี่น้อง ก็ตามมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังน่าเล่นมากมายดอกพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่แขกคนเพิ่นมากินบอกกินเบียร์แหละเนาะ อาลังบ่แนทพี่น้อง ก็แขกคนมาหลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นมื้อวันสุดท้ายเนาะต่างคนก็ มาเที่ยวกับครอบครัวของไผมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้อง ยัง